สวัสดีพี่น้อง มาบ้าน หลังจากกลับมาแต่โรงพยาบาลแล้วเนาะ ได้อิหยังแน่บัดนี้ <coughs> การกินยาซึมเศร้าอันใหม่นี่ มันมีเสมหะตลอดเวลา แม่น้อยก็เลยต้องไปบอกกับหมอ แล้วก็อาการปวดกราม ปวดกรามบวมมีบ้างแต่นิดหน่อย คิดช้าลง ความจำน้อย เบาหวานควบคุมได้นะคะ บัดนี้หมอก็เลย <coughs> มีเสลด กินแล้วมีเสลดในคอ หมอเลยว่ายาตัวซึมเศร้าตัวใหม่นี่นะคะ ถือว่าดี หลังจากที่คุยกับหมอแล้วถือว่าทำงานได้ดี ก็เลยให้กินตัวนี้ตลอดบัดนี้ แต่ว่ายาซึมเศร้าตัวนี้ ยาแก้ปวดกรามพร้อมเนี่ย มันจะเฮ็ดให้ลางคนน่ะ ลางคนก็สิไอ ไอคือผลข้างเคียงเนาะ ลางคนก็สิไอ แล้วก็มีเสลดอยู่ในคอนะคะ ทีนี้หมอถามว่าแม่น้อยไอบ่ แม่น้อยว่าแม่น้อยบ่ไอ มีแต่เสลดตลอดเวลา มันเฮ็ดให้แม่น้อยอะนอนยาก บางมื้อต้องใช้ยานอนหลับ บัดนี้หมอว่ายานอนหลับที่ให้ไปรอบก่อนใช้ได้ผลดีบ่ แม่น้อยเลยว่ายานอนหลับรอบก่อนให้แม่น้อยไปน่ะใช้ได้ผลดีอยู่ แต่พอหลังๆมากินแล้วบ่หลับ บัดนี้ มันเคืองคอนำเนาะ หมอก็เลยว่าคะซั้นเดี๋ยวให้ตัวใหม่ไป ให้ตัวใหม่มาควบคู่กับยาลดเสลด บ่แม่นลดเสลด ยาลดกรดค่ะ ยาลดกรด <laughs> บ่แม่นลดเสลด ยาลดกรดเนาะ เพราะว่าหมอบอกว่า กะซั้นก็เอายาลดกรดมากินเพิ่ม ลดกรดในกระเพาะ เพื่อจะให้การผลิตเสมหะอยู่ในลำคอเฮาลดน้อยถอยลงนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่านอนบ่หลับ ในการกินยาลดกรดใหม่ๆ แล้วยังนอนบ่หลับอยู่ ให้ลองยานอนหลับตัวใหม่ลองเบิ่ง แต่ว่าตัวนี้น่ะ ถ้ากินไปแล้ว ถ้าตีนสั่นน่ะ ขาสั่นอยู่สองข้างนี่ บ่ต้องตกใจ มันเป็นอาการข้างเคียง ซึ่งมันน้อยคนที่สิ เขาเอิ้นหยัง มันน้อยคนที่สิมีผลข้างเคียง แต่ว่าถ้ากินไปแล้วตีนสั่นจั่งซี้ ขาสั่น บ่ต้องตกใจ บอกให้ฮู้ล่วงหน้า สำหรับยานอนหลับตัวนี้ ถ้าเธอกินแล้วมันสั่นแฮง เธอบ่ไหวให้หยุด แล้วเดี๋ยวหมอสิหาตัวใหม่ให้ เพราะว่าตัวเก่าตอนแรกกินน่ะ บ่ถึง 3 วิ บ่ถึง 3 นาทีพี่น้องหงายเงิบ เดี๋ยวนี้กินก็บ่เงิบ แต่บ่ได้กินทุกวันใด ถึงเสลดติดคอก็บ่กินทุกวันค่ะ ก็กินแบบอาทิตย์หนึ่งอาจจะสองเทื่อจั่งซี้นะ เพราะว่าแม่น้อยบ่ได้เฮ็ดงานอิหยัง บ่หลับก็บ่หลับ กูก็อยู่นำมึงบัดซอดแจ้งบางมื้อน่ะ บางมื้อน่ะตาแข็งมานี่ สมมุติว่ามื้อวานบ่ได้นอน มื้อคืนบ่ได้นอน มื้อนี้ตกยามแลงมาจั่งนอน ตามันเบิกเทะเลออยู่ สมองมัน เขาเอิ้นหยัง สมองมันตื่นตลอด อันนี้แม่น้อย หมอก็เลยบอกว่า มันเป็นผลของการที่เฮาบ่ได้นอน แล้วบัดนี้มันรั้งเจ้าของ ก็ถือว่าบ่ผิดปกติ โอเค หมอก็เลยให้ยาลดกรดมาเนาะค่ะ ยาลดกรดให้กิน เม็ดหนึ่ง สิกินก่อนนอนหรือสิกินยามเช้าก็ได้ แม่น้อยสิกินก่อนนอน คู่กับยานอนหลับเนาะ อันนี้ก็คือยาลดกรดกับยานอนหลับได้มาใหม่นะคะ ในส่วนยาซึมเศร้าใหม่ หมอสั่งให้แล้วนะคะ อันนี้ก็สิได้อยู่ กล่องละเดือน กล่องละเดือนค่ะ เอามาก่อนสอง แล้วก็ส่วนตัวนี้สิเป็นยาลดไขมัน ยาลดไขมัน กินคู่กับยาเบาหวาน เพราะว่าเบาหวาน ยาเบาหวานอยู่เฮือนเหลือ แต่ว่ายาไขมันหมด ก็เลยไปเอามาเพิ่ม เอายาไปทิ้ง ก็เอายามาใหม่นะคะ แล้วก็แม่น้อยได้ปรึกษากับหมอเนาะ วางใกล้หน้าค่อยพูดเถอะ อันแม่น้อยได้ปรึกษากับหมอ หมอก็เลยบอกแม่น้อยว่า เอาใบรับรอง เขาเอิ้นใบ บ้านเฮาเอิ้นใบรับรองแพทย์เนาะ เดี๋ยวแม่สิพับดีๆ ก่อน สิพับเอาไปใส่ในกระเป๋าเอกสาร ใส่ในยานั่นแหละ ใส่ในเอกสารยา เพราะว่าแม่น้อยจะไปเมืองไทย และยาเนี่ยมันเป็นยาระบบเกี่ยวกับประสาท ในส่วนของแม่น้อยกินมันเป็นยาเกี่ยวกับระบบประสาท ย้านเวลาเฮาไปเข้า ตม. แล้วมันสิเข้ายากออกยาก หรือว่าแม่น้อยไปลาวไปหยัง แม่น้อยก็ต้องมียาติดตัวไปแม่นบ่ล่ะ เพราะแม่น้อยสิไปกราบพระธาตุโพน แม่น้อยก็สิต้องมียาติดตัวไป ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหามา มันสิยาก หมอก็เลยบอกว่า โอเค ฉันจะเฮ็ดให้ คันซั้นให้เธอไปตรวจค่าออกซิเจนในเลือดดีปกติ ตรวจความดันหัวใจดีปกติ หมอก็เลยว่า คันซั้นเธอไปตรวจเลือดถ่า แล้วเดี๋ยวฉันจะเฮ็ดใบรับรองแพทย์ให้ แล้วเธอนั่งถ่าเด้อ เดี๋ยวฉันสิเอามาให้ ว่าซั่น นี่ก็คือใบรับรองแพทย์เนาะ หมอบอกว่าเขียนให้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มีลายเซ็นให้พร้อมนะคะ เพื่อความเรียบร้อย แล้วก็เป็นรายชื่อยาทั้งหมดที่แม่น้อยกิน มียาตัวใดแน่ ตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ เพื่อ อุ้ย หมอรอบคอบแฮง หมอคนนี้เฮ็ดให้อย่างดีเลยอะ มีชื่อกำกับ สามารถติดต่อเธอได้ตลอดเวลา โน่นนี่นั่น ทุกอย่าง นี่คือสำคัญ ต้องเอาเก็บ แล้วเดี๋ยวก่อนสิไปเมืองไทย แม่น้อยไป 2 เดือน แม่น้อยคงสิได้เอายาเพิ่มค่ะ น่าจะได้เอายาเพิ่ม เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า อันนี้เป็นใบบอกจำนวนยา ว่าเฮายังเหลือยาตัวใด เอาได้อีกจักเทื่อ จักเทื่อ บอกจำนวนครั้ง เพราะเฮาสิได้ฮู้ล่วงหน้าว่าอันใดเฮาสิหมด แล้วเฮาสิได้โทรไปบอกกับหมอให้เขาเขียนใบสั่งยาให้ใหม่เนาะ อ๋อ อันนี้หมด เดี๋ยวแม่น้อยต้องโทรไปบอกหมอ ก่อนแม่น้อยสิไป ก่อนแม่น้อยสิไปเมืองไทย แม่น้อยต้องโทรบอกหมอออกใบให้อีก เพราะว่าแม่น้อยต้องเอาไปนำ เพราะว่าอันนี้สิเป็นของเดือนพฤษภาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเดือนมิถุนา แม่น้อยก็สิไปมิถุนากรกฎา แม่นบ่ล่ะ ก็สิต้องขอใบใหม่เพื่อสิเอาไปเมืองไทยนะคะ นี่ คันเฮาบ่มีใบนี่เฮาก็สิบ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ แล้วก็เบาหวาน ไขมันยังมี อันนี้น่าจะเป็น แม่นบ่ ตามหน้ากระดาษไปเลยพี่น้อง อ๋อ อันนี้แม่น้อยเอาได้อีกอยู่ อันยาซึมเศร้า โอ้ ยาฮอร์โมน ฮอร์โมน แหม ฮอร์โมนต้องให้เขียนใหม่อีก บ่แม่นอินวาดันเด้นี่ คนละอันอยู่เด้นี่ หมอนี่แหม อ๋อ อันนี้ฮอร์โมนใหม่ โอ๊ย มันหลายยาพี่น้องเอ้ย เออ เอาได้อีกอยู่ โอเค กะซั่น ในส่วนที่เหลือ ยาเบาหวาน ยาไขมันมี ในส่วนที่เหลือก่อนสิไปเมืองไทย ต้องโทรบอกหมอ สั่งยาซึมเศร้าและก็แก้ปวดกรามให้ก่อน แล้วสิได้ไปเอาไปสำหรับเดินทาง ตัวนี้ต้องเก็บไว้กับยา บาดนี้หมอบอกว่าอาการปวดกรามและก้อนเนื้อขึ้นนี่ หลังจากตรวจหมดทุกอย่าง เอ็กซเรย์นู่นนี่นั่นแล้ว บ่มีอาการผิดปกติ บ่มีโรคอื่นแทรกซ้อน มันจะเป็นผลข้างเคียงของโรคซึมเศร้า ซึ่งคนเป็นโรคซึมเศร้า อาการข้างเคียงและการแสดงออกของอาการจะบ่คือกันของแต่ละคนนะคะ บางคนมันแบบว่าแบบสิสั่นงอกๆแงกๆไปเลย บางคนก็สิเป็นปวดนั่นปวดนี่ เพราะมันอยู่ในระบบการควบคุมประสาทของแต่ละคนสิบ่คือกันเนาะ บัดนี้หมอก็เลยหามาอ่านเพื่อทำความเข้าใจว่าบ่ต้องตกใจ ถ้า ถ้ามื้อใดที่เฮาจิตตก อาการซึมเศร้าเฮากำเริบ สังเกตจากนี้เลย บัดนี้หมอว่า สังเกตจากเจ้าเป็นตัวนี้ มันสิเป็นตัวแสดงอาการ แล้วก็เจ้าเคยได้สังเกต เจ้าเคยได้ส่องหน้าเจ้าบ่ว่าลางเทื่อหน้าเจ้าเหมือนคนบวม หน้าจะเป็นกลมๆ ลางมื้อหน้าก็จะปกติ เออ พอหมอบอก เออ แม่น มันเป็นผลข้างเคียงเนาะ มันสิขยายอะ เส้นประสาทตรงนี้มันสิขยาย แม่นอยู่ ลางเทื่อก็หน้าเรียวๆ ลางเทื่อก็หน้ากลมๆ ลางเทื่อก็หน้าปุ่มๆ หมอว่ามันบ่มีอันตรายต่อร่างกาย บ่มีเอฟเฟกต์อิหยัง มันเป็นอาการแสดงออกทางประสาท ถ้าเวลามื้อใดเฮาวิตกมาก หรืออาการซึมเศร้ามันกำเริบ แบบมันนอย มันหยัง มีหยังมากระทบจิตใจจั่งซี้ มันสิเป็นแบบนี้ หมอก็เลยพิมพ์อันนี้ออกมาให้อ่าน เพื่อเจ้าสิได้ฮู้ไว้นะ แล้วก็ในส่วนของลางเทื่อร่างกายเหมือนบวมน้ำ ลางเทื่อร่างกายก็เป็นปกติบ่ หมอถาม ตั้งแต่กินยาตัวนี้มา แม่น ลางเทื่อคือจั่งมันบวมๆ ลางเทื่อคือจั่งมันปกติ พี่น้อง ข้อยก็ว่าแม่นเด้ เพราะข้อยซอมข้อยอยู่ แล้วก็มานั่ง หลังจากหมอบอก แล้วก็มานั่งลองรื้อเบิ่งคลิปแต่ละมื้อแต่ละมื้อ เออ หมอว่ามันก็แม่นว่ะ สังเกตหน้า ลางมื้อก็เรียว ลางมื้อก็กลม แล้วก็สังเกตเจ้าของ ลางมื้อก็คือจั่งอ้วนๆ คือจั่งบวมๆ หมอว่าบ่ต้องไปซีเรียสอิหยัง มันเกิดจากอาการบวมน้ำ เกิดจากยา มันสิได้ เฮากระหายน้ำแน่ เฮาก็สิกินน้ำหลาย มันสิเป็นอาการแบบเดี๋ยวบวม เดี๋ยวยุบ เดี๋ยวบวม เดี๋ยวยุบ มันบ่มีผลอันตรายต่อร่างกาย มันเป็นเอฟเฟกต์จากอาการของเฮากับยา ซึ่งหมอบอกว่ายาตัวนี้น่าจะไปได้ดีกับแม่น้อยแล้ว เพราะว่ามันเป็นยาซึมเศร้าบวกกับยา เขาเอิ้นหยัง แก้ปวดเส้นประสาทเนาะ ถือว่าตัวนี้ไปได้ดี ให้ใช้ตัวนี้ หมอก็วงเล็บ ย้านแม่น้อยบ่เข้าใจ มีการวงเล็บหม่องแก้มอีกเด้ เพราะว่าหมอก็สุดยอดอีหลี มื้อนี้แม่น้อยก็เลยถามว่า แล้วเรื่องติ่งใต้ตาแม่น้อยเด้ แม่น้อยถ่าแต่ดนแล้วเด้ ว่าซั่น หมอเลยว่า เหรอ มีด้วยเหรอ ว่าซั่น หมอก็เลยว่า เดี๋ยวฉันขอเบิ่งแหน่ เพิ่นก็เลยถามว่า หมอคนใดสั่งให้เจ้า ก็เลยว่าหมอผู้ชาย ว่าซั่น เขาก็ไปรีเบิ่งใน รี เพิ่นว่า ไปรีเบิ่ง ไปรีเบิ่งในคอม เขาก็เลยว่า อ๋อ มันไปฮอด ตอนนี้เรื่องน่ะ มันฮอดหมอผู้เชี่ยวชาญทางสายตาแล้ว ทางสายตาแล้ว แต่คิวมันหลาย คิวมันยาว ต้องรอคิว แต่ถ้าว่าเจ้าอยากได้ไวจั่งซี้ เจ้าก็โทรไปที่แผนก ผู้เชี่ยวชาญสายตาได้เลย แล้วก็ถามเขาว่าถ้าคิวมันยาวนี่ส่งฉันไปโรงพยาบาลอื่นได้บ่ ที่มันไวกว่านี้ ถ้าเฮาอยากเฮ็ดไวอะนะ แม่น้อยก็เลยว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าถ้าส่งกูไปโรงพยาบาลอื่น กูก็สิยากไปไกลอีก กูก็สิยากลุ้นนำผู้ขับรถอีก ก็เลยว่าบ่เป็นหยัง ฉันรอได้ ก็เลยว่าจั่งซี้ โอเค หมอก็เลยจัดการให้ มื้อนี้รู้สึกว่าหมอเคลียร์ เคลียร์กับแม่น้อยมาก แล้วก็แม่น้อยจำชื่อล่ามได้ดี มื้อนี้ก็เลยขอบคุณล่ามว่า ขอบคุณนะพี่ วันนี้หนูเจอพี่อีกแล้ว ก็บอกว่าฟังแล้วก็เข้าใจ แล้วลาวเก่งภาษา ภาษาหมอ อธิบายมาแล้วความเข้าใจเฮาบ่คลาดเคลื่อน แล้วเฮาก็สามารถบอกอาการกับหมอได้ตรง แล้วหมอก็สามารถฟังจากล่ามมาหาเฮา แล้วก็บอกจากล่ามมาหาเฮา มันสื่อสารกันได้ตรงกับอาการ และก็หลายๆ อย่าง มันเฮ็ดให้เฮาบ่สับสน แล้วก็หมอก็สิได้วินิจฉัยโรคแล้วก็ยาให้เฮาได้ตรง การใช้ล่ามมีผลบ่ มีผลค่ะ ถ้าล่ามแปลบ่เก่ง ขอโทษนะจ๊ะ ฉันเจอมาแล้วจ้ะ สื่อสารกับหมอบ่เข้าใจ ก็สิได้หยุมหัวกันคือกันค่ะ เพราะว่ามันบ่ตรงกับสิ่งที่เฮาต้องการน่ะ แต่รู้สึกว่าเจอกับเพิ่นมานี่ ตั้งแต่เปลี่ยนหมอคนดูแล หมอที่ควบคุมดูแลแม่น้อยทุกอย่าง คือหมอคนนี้หมอใหม่เนาะ เพราะว่าหมอคนเก่าผู้ชายย้ายไปอยู่อีกหม่องหนึ่ง ตั้งแต่เจอกับลาวแล้วก็เจอล่ามนี่ โชคดีของแม่น้อยเจอล่ามคนนี้ตลอด บัดนี้หมอก็เลยอมยิ้ม บัดนี้ล่ามก็แปลให้หมอฟังอันเรื่องแม่น้อยขอบคุณเขา บัดนี้หมอก็เริ่มยิ้ม หมอก็เลยว่า วันหน้าก็จะพยายามจองเวลาให้เธอตรงกันนั่นแหละ เพิ่นว่า <laughs> เพราะว่ามันก็เป็นการสะดวกนะ มันเป็นการง่าย มันเป็นการง่ายที่ว่าสิอธิบายให้คนไข้เข้าใจ แล้วคนไข้ก็สามารถอธิบายให้หมอเข้าใจได้นะคะ นี่คือเรื่องที่สำคัญ ตอนนี้ก็คือโอเค เรื่องหมอ โอเค จบไปแล้ว ถ้าหากว่าแม่น้อยไปเมืองไทย แล้วคิวอันเฮ็ดตาแม่น้อยมา ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวรอคิวใหม่ เพราะอันนี้แค่ตัดติ่งใต้ตาออกเนาะ หรือว่าถ้าไปเมืองไทย ถ้าไปถามหมอเมืองไทยแล้วถ้ามันเฮ็ดง่ายบ่ยุ่งยาก ก็อาจสิเฮ็ดอยู่เมืองไทยเนาะ เบิ่งก่อน แล้วก็เอกสารใบรับรองยาก็ได้มาแล้ว ผลสรุปยาก็ได้มาแล้วนะคะ ยาเสลดก็ได้มาแล้ว แล้วก็ใบคำสั่งยาจำนวนครั้งที่เหลือหรือบ่เหลือก็ได้มาแล้วค่ะ ถือว่าทุกอย่างลงโตแล้ว แต่ที่บ่ลงโตคือผู้ลางคนหน้าเสีย เห็นเมียนะ เห็นเมียไปตรวจเลือดลบมาแล้ว เอ้า คือจั่งลืม เอ้า คือบ่พากันไปบัดนี้ เพิ่นว่า บ่ไปบ่ บ่ ยังบ่ได้ไป เพราะว่ารอหมอก่อน หมอสิเอาใบคำสั่ง อันใบการันตี อันยาข่อยอยู่ เพิ่นก็เลยแนมเบิ่งหน้าแบบงงๆ เอา ก็ข้อยสิไปเมืองไทยเนี่ย ยามันมีแต่ยาระบบประสาท คันหากข้อยออกไปจากนี่ ไป ตม. หรือข้อยไปประเทศข้อย หรือข้อยไปประเทศลาว หามีปัญหาอยู่ ตม. ได้ ยามันต้องไปนำข้อยตลอดเด้ สิเฮ็ดจั่งใด อ๋อ เพิ่นว่า ดี แต่ว่าน่าเศร้า เศร้าเขาก็ต้องไปเฒ่า ข้อยเข้าใจอยู่ว่าความคิดฮอด เพราะมันอยู่นำกันตลอด 24 เนาะ ฮ้ายกว่าปาท่องโก๋แล้ว ก็เข้าใจอยู่ แต่ก็ต้องทำใจ แล้วก็ย้ำในคลิปนี้อีกเทื่อนึงนะคะ สำหรับคนที่กินยาเกี่ยวกับระบบประสาทหรือจิตแพทย์ จิตเวชนะคะ โรคนี้ก็ถือว่าเป็นในส่วนหนึ่งของโรคจิตเวชนั่นแหละ เฮาไปหลีกเลี่ยงบ่ได้ ถึงมันสิบ่แม่นโรคจิตเวชโดยตรง แต่มันก็อยู่ในเครือข่ายในการกินยาตรงนั้น ถ้าหากว่ายาตัวใดที่หมอสั่งมาแล้ว แล้วเฮากินแล้วเฮาแพ้ หรือเฮาไปเอามาแล้ว แล้วหมอเปลี่ยนยาใหม่ให้เฮานี่ ดีที่สุดเอายากลับคืนไปให้หมอเด้อจ้ะ เอายากลับคืนไปให้หมอ เพื่อให้เขาเก็บและทำลาย เพราะว่าถ้าเฮาทิ้งโดยทั่วไป ถ้าคนบ่รู้เก็บไปกิน และมีชื่อเฮาอยู่ตรงนั้นก็อันตรายอีก สอง ระวังและก็เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย เอาไปคืนโรงพยาบาลค่ะ ให้เขาจัดถิ่มโดยปลอดภัย เพราะยาพวกนี้มีผลต่อระบบประสาท ถ้าหากว่าผู้ใดที่ติดสารเสพติดนี่ สามารถเอายาของเฮาน่ะไปผสมกับเหล้าเป็นสารตั้งต้นสำหรับคนที่ติดยาเสพติดได้นะคะ มีผลต่อระบบประสาท อิหยังต่างๆ ที่เขาเอาไปผสม เห็นบ่ คือจั่งบ้านเฮาเมืองไทยที่ว่า ตอนนั้นยาแก้ไออิหยังหั้นน่ะ ที่ไปผสมกับเหล้าอะ มันก็สิเฮ็ดให้ประสาทมันเบลอๆ อิหยังซี้เนาะ มันก็คือแบบว่าเฮาตัดไฟแต่ต้นลมก็เอาไปทิ้งให้ถืกที่สุดก็คือทิ้งที่โรงพยาบาลเนาะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องยา แล้วก็ใบคำสั่งยา แล้วก็ใบรับรองแพทย์ เหลืออย่างเดียวบัดนี้ เหลือซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ